สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านคา อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีกับห้อยค้อนครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจะมาเปิดจากตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกชื่อบอกบ้านนะครับ
ครับไปห้อยสาคอนนะครับบ้านคา
ครับ
ไอ้ ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับอุดรเท่านี้ล่ะ
จังหวัดอุดรเนาะมื้อนี้เฮาจะมาเปิดจากตัวครับ
แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่
แม่ลูกครับเป็นลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
แม่เป็นลูกตัวแม่
เอาชมเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง
แม่เป็นสายมูลา
แม่สายโมลาเนาะ อ่าเพิ่นมีชื่อบ่ครับแม่นี่
บ่ครับพ่อเจ้ามาให้กันครับ
เพิ่งเอามาเนาะยังบ่ทันได้ตั้งชื่อครับพี่น้องอ่าเพิ่นเป็นสายโมลาเนาะความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
ร้อยสามสิบสองสามสาม
ร้อย
สามสอง
สามสิบสอง สามสิบสามมันบ่ครับ
ครับ
อ่าประกันตำนี้เนาะ
ครับครับไม่มีตรงนี้ยัง
ประกันตำนี้ครับ อ่าท้องว่างบ่ครับนี่
ช่องว่างครับ
ท้องว่างครับพี่น้องอ่าลูกเพิ่นนี่ได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่
สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะ เป็นลูกที่ใดครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสามครับ
ลูกที่สามเนาะ ครับแม่นี่เป็นลูกตัวแม่ครับโอ้ลูกกำลังงามครับได้สามอาทิตย์ครับเป็นลูกตัวแม่เป็นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
สายพันธุ์บ้านๆ
สายพันธุ์บ้านๆพอคุ้มฝูงอยู่น้ำบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ครับลูกสาวเพิ่นครับสวยครับ อ่างามครับ อัตลักษณ์ดีครับลูกสาวเพิ่นครับ อ่างกมาหาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง ครับเบิ่งท้ายครับ ท้ายใหญ่นมสีเต้าครับพี่น้อง อ่าท้ายดี
เดี๋ยวเฝ้าใหญ่ดิ
ลำตัวยาวดำดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวเฝ้าไปดิ
ครับลำตัวยาวดำดีครับพี่น้องอ่าง ยาวดีครับเล็บแข้งเล็บขาดีแม่นี่ครับเปิดราคาหลายปานใดครับคม
เปิดเลยแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าแปดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งครับพี่น้องโอ้ดำดีครับพี่น้อง ดำปึ๊ดดีครับเป็นเตาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
เง่าดีครับเง่าดี
ยาวลำตัวยาวดีครับ
ทางดี
เบิ่งด้านหน้าเอาด้านหน้ามาจากบ้านนะครับ
ด้านหน้า ไอ้เฝ้าใหญ่ดีครับ
ด้านหน้าครับโอ้ครับพี่น้องเบิ่ง หัวครับเขาสวย เออบักเผาใหญ่มี เอ่ออ่องข้อครับพี่น้องอืม ทงเท่าเพิ่นจะเกียกตัวแม่ได้อครับพี่น้อง ครับลำตัวยาวดี ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปด สามหกเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์
ครับ ติดต่อเข้ามาเนาะมาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้เนาะอยู่คอกอยู่บ้าน
อยู่อยู่บ้านคา
บ้านคาเนาะ อยู่บ้านคาครับพี่น้องก็มาเบิ่งน้ำห้อยค้อนเนาะ ครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง เปิดแม่ลูกเปิดอยู่ที่แปดหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันบาทครับ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้ครับ พี่น้องมาเบิ่งโทรเข้ามาครับ ครับสวยๆเลยแม่นี่อ่างยาวๆลึกๆ ครับเลี้ยงทรงลูกดี ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ